สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมต้อมอินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านจะได้พบกับ สูตรดับหลักหน่วยล่างนะครับสูตรดับหลักหน่วยล่างนะครับหลัก10ล่างเราก็นำเสนอไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูสูตรดับหลักหน่วยล่างกันนะครับว่าหลักหน่วยล่างเราจะให้ดับอะไรนะครับ หลักการทำก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้สูตรทั้งหมด20สูตรเดินมาแล้ว100งวดนะครับ ขอย้ำว่าเดินมาแล้ว100งวดนะดับมาแล้ว100งวดครับใช้20สูตรนะครับสำหรับผังที่1นะครับ สำหรับผังที่1นะครับจาก20สูตรปรากฏว่าดับ0นะครับดับเลข0เนี่ยดับมากที่สุดใน20สูตรนะครับคือดับไป5สูตรนะครับ ดับไป5สูตรเลยนะครับ ดับไป5สูตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 25% นะครับดับไป5สูตรจาก20สูตรนี่ถือว่าเยอะนะครับเยอะนะครับเลข0ตัวนี้นะครับ ก็แสดงว่า0ตัวนี้ไม่น่ามาที่หลักหน่วยล่างใช่ไหมครับ เพื่อนๆสมาชิก บางท่านอาจจะมองไม่เห็นตัวเลขนะเพราะว่ามันเล็กมากนะครับเราก็ทำจากคอมอีกทีหนึ่งนะยังไงก็ฟังผมสรุปแล้วกันนะฟังเสียงเป็นหลักแล้วกันนะเพื่อนๆสมาชิกจะได้ไม่งงนะ ในผังแรกนะครับเราให้ดับ เลข0นะครับดับเลข0ดับไป5สูตรนะครับจาก20สูตรโอ้โหอย่างนี้ถือว่าแข็งมากเลยต่อไปเนี่ยเราจะเอาอย่างน้อย5สูตรนะครับดับอย่างน้อย5สูตรมานำเสนอนะครับถ้าดับน้อยกว่า5สูตรเช่นดับ4สูตรเราจะไม่เอาแล้วเพราะงวดที่แล้วเนี่ยหลัก10บนเนี่ยดับแค่4สูตรซึ่งมันก็พลาดได้นะ เที่ยวนี้เราใช้5สูตรเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดนะสูตรมันก็มีโอกาสผิดได้หมดมันไม่มีอะไร 100% ทุกอย่างนะครับผมย้ำเสมอนะตรงนี้นะเพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจนะ ขนาดของผมดับตั้ง5สูตร6สูตรเนี่ยยังหลุดได้เลยและไอ้ประเภทที่เอามานำเสนอสูตรเดียวๆอย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดได้ไงถูกไหมครับถูกไหม ของผมแข็งกว่าตั้งเยอะเลยมันยังหลุดได้เลยแล้วสูตรเดียวๆนะ หลายท่านที่ดู ที่อื่นมานำเสนอนะครับ แล้วก็มาบ่นให้ฟังบอกว่าโอ๊ยเนี่ยให้นะเป็นอย่างนี้อย่างนี้พอถึงเอาไว้จริงๆแล้วก็พลาดอะไรเงี้ยก็ มันมีพลาดได้เข้าได้นะของงี้นะ ผมต้องเข้าใจด้วยนะต้องเข้าใจด้วยสูตรทุกสูตรมันมีโอกาสเดินต่อและมีโอกาสผิดได้หมดนะครับผิดได้หมดเพราะฉะนั้นทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีอะไร 100% นะครับแต่ผมก็หาสิ่งดีๆนะครับสรรหาสิ่งดีๆนะครับ มานำเสนอแล้วก็สูตรก็ค่อนข้างแข็งทีเดียวนะครับแล้วก็ใช้หลายๆสูตรนะครับมาประมวลผลมันก็น่าจะ มีโอกาสดีกว่านะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับทีนี้มาดูต่อในผังที่2นะครับ ผังที่2นะครับของ สูตรดับหลักหน่วยล่างเราก็ใช้20สูตรเหมือนเดิมนะครับ20สูตรดับมาแล้ว100งวดเหมือนเดิมนะครับในผังที่2ปรากฏว่า จาก20ผังเนี่ยดับเลข7ไปทั้งหมด5สูตรนะผังที่2เนี่ย จาก20สูตรเนี่ยเราดับเลข7ไป5สูตรนะครับก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 25% นะครับ 25% ดับไป5สูตรโอ้โหโอกาสมามันก็ยากนะครับยากยากยากทีเดียวเลยนะครับ ไม่น่าจะมานะครับ ลองดูกันนะครับลองดูกันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วล่ะ นะครับ ไม่น่าจะเป็นไปได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ดูแล้วเลข7ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีที่หลักหน่วยนะครับ ไม่น่าจะมีที่หลักหน่วยนะครับเลข7นะครับเลข7ไม่น่าจะมีที่หลักหน่วยนะครับ นะครับเพราะว่ามันดับตั้ง5สูตรจาก20สูตรถูกไหมครับตอนนี้เราได้กี่ตัวแล้วครับ ได้ดับหลักหน่วยล่างไป2ตัวแล้วนะ ในผังที่1เนี่ยดับเลข0นะครับไป5สูตรนะครับผังที่2ดับเลข7ไปอีก5สูตรนะครับตอนนี้เราได้2ผังแล้วนะ2ผังนี่ก็ดับ0กับ7นะ ดับ0กับ7ตอนนี้จาก2ผังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับเรามาดูต่อในผังที่3นะครับ ดูต่อในผังที่3นะครับ หลักการทำก็เหมือนเดิมนะครับหลักการทำของผมก็เหมือนเดิมก็คือใช้ สูตรทั้งหมด20สูตรนะครับ20สูตรนะครับดับมาแล้ว100งวดนะครับดับมาแล้ว100งวดนะครับ ให้ดับมาแล้ว100งวดนะครับ100งวดจาก20สูตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูผังที่3กันนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่สอบถามมาว่าจะสมัครสมาชิก VIP ได้อย่างไรนะครับก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มานะครับที่ TOM4959 TOM4959 นะครับเพื่อนๆสมาชิกที่สมัครสมาชิก VIP กับผมเนี่ย1ปีเนี่ยนะครับ ทุกๆงวดท่านก็จะได้รับเลขดับชุดบนเลขดับชุดล่างอย่างละ30ชุดนะครับทุกงวดนะครับได้ทุกงวดนะครับ ได้ทุกงวดเลยแล้วก็ได้เลขเด่นบนนะครับเลขเด่นล่างนะครับแล้วก็ได้3ตัวโต๊ดบนนะครับ นะครับได้ตามนี้นะครับ ได้ทุกงวดนะครับในกลุ่มนะครับในกลุ่มนะสำหรับสมาชิก VIP ที่สมัครเข้ามานะครับแอดไลน์มา TOM4959 นะครับอย่าลืมนะครับแอดไลน์มาเลยนะครับมาสอบถามกันนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อในผังที่3นะครับผังที่3จาก20สูตรนะครับดับอยู่มาแล้ว100งวดเหมือนเดิมนะครับ ในผังที่3นะครับปรากฏว่า <coughs> ในผังที่3เนี่ยนะครับ เราให้ดับ เลข1นะครับเลข1นะครับในผังที่3เนี่ยดับเลข1นะครับ ดับเลข1นะครับในผังที่3เนี่ย เลข1เนี่ยดับ ไปกี่สูตรแล้วทั้งหมด เลข1เดี๋ยวนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เราให้ดับเลข1นะครับ ในผังที่3ตอนนี้เราได้มาแล้ว2ผังนะครับดับ0 1ผังดับ7 1ผังนะครับ สำหรับผังที่3นะครับเราให้ดับเลข1นะครับ ให้ดับเลข1นะครับ เลข1ตัวนี้นะครับก็ดับทั้งหมด5สูตรนะครับจาก20สูตรนะครับ จาก20สูตรดับ1ไปอีก5สูตรก็เฉลี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ดับไปอีก 25% นะครับ ดับ 25% สรุปว่า หลักหน่วยล่างงวดนี้ เราได้ดับทั้งหมด3ตัวนะครับผังที่1ดับ0ผังที่2ดับ7ผังที่3ดับเลข1นะครับ สรุปแล้วดับหลักหน่วยล่างก็คือ017นะครับ017ไม่น่าจะมีที่หลักหน่วยล่างนะครับตามสูตรนะครับนี่คิดกันตามสูตรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะผิดถูกไม่ว่ากันนะครับตรงนี้ บอกกล่าวกันก่อนผิดถูกไม่ว่ากันแต่ผมนำเสนอสิ่งดีๆที่มันยังไม่เคยผิดพลาดมาก่อนนะครับนะ แต่ทุกอย่างมันก็ผิดพลาดได้นะครับผมบอกก่อนนะ <coughs> ผิดถูกเราไม่ว่ากัน ผิดถูกไม่ว่ากันแต่ผมก็จะนำเสนอเลขดีๆนะครับสิ่งดีๆสูตรดีๆมานำเสนอท่านกันแล้วกันเอางี้นะ นะครับสรุปว่าหลักหน่วยล่างงวดนี้นะครับในงวดวันที่16เดือน7ปี2560ดับ017นะครับหลักหน่วยล่างดับ017 017ไม่น่าจะมีที่หลักหน่วยล่างถูกไหมครับ ก็เราก็นำเสนอไปครบแล้วนะครับข้างบนก็110หน่วยเรานำเสนอไปเรียบร้อยแล้วข้างล่างก็ ดับ10ดับหน่วยเรานำเสนอไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าท่านจะได้พบกับทีเด็ดของเรานะครับทีเด็ดการสรุปหวยของงวดวันที่16เดือน7ปี2560นะครับ ซึ่งหลายๆท่านกำลังติดตามกันมากเลยว่า3ตัวโต๊ดของเรางวดนี้จะเข้าอีกไหม2ตัวตรงของเราจะเข้าอีกไหมเลขเด่นเราจะมีอะไรให้บ้างนะครับคอยติดตามกันนะครับพลาดไม่ได้นะและสำหรับท่านที่ต้องการ เลขสรุปน้อยชุดสมัคร VIP เข้ามานะครับท่านจะได้น้อยชุดกว่าใน YouTube เยอะมากซึ่งทำให้ท่านประหยัดได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นท่านสมัครสมาชิกกันเข้ามานะครับแอดไลน์มานะครับ TOM4959 ย้ำกันอีกครั้งนะครับ TOM4959 นะครับหรือไม่ก็เข้าไปดูนะครับใต้คลิปนะครับผมจะลง ID Line ไว้นะครับแล้วก็แอดมาสอบถามนะครับท่านจะได้เลขสรุปที่น้อยชุดกว่าจากใน YouTube นะครับ ทำให้ท่านประหยัดไปอีกเยอะนะครับประหยัดไปอีกเยอะนะครับคุ้มค่าทีเดียวครับ ท่านประหยัดไปงวดเดียวท่านก็ได้ค่าสมัครแล้วไม่ต้องกลัวแล้วครับ ของเราคิดไม่แพงนะครับคิดไม่แพงและที่นี่นะไม่มีหลอกลวงไม่มีหมกเม็ดนะครับมีแต่ความจริงใจนะครับรับรองท่านเคยหลอกที่ไหนมาท่านเคยโดนหลอกที่ไหนมาที่นี่ไม่มีนะครับที่นี่ไม่มีไม่ต้องกลัวนะครับ ชื่อเสียงผมนะจะเป็นประกันนะครับชื่อเสียงผมนะครับเราคิดหวยมายาวนาน20กว่าปีแล้วชื่อเสียงเราเป็นประกันได้นะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับทุกๆท่านอย่าลืมนะที่สำคัญกดติดตามนะครับสวัสดีครับ